ทำศัลยกรรมอยากหายไวต้องมี ITEM เด็ด วันนี้ ITEM เด็ดที่แอดมินจะมาแนะนำคือหยุนหนานไป๋เหยากล่องแดงค่ะ ตัวหยุนหนานไป๋เหยากล่องแดงนะคะ จะช่วยทำให้การทำศัลยกรรมบวมช้ำน้อยหายไวยิ่งขึ้น ใครมีแผนทำศัลยกรรมเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะหยุนหนานไป๋เหยากล่องแดงนะคะ 1 กล่องมีทั้งหมด 5 แผงด้วยกันค่ะ 5 แผงจะทานได้ประมาณ 14 วันนะคะ ใครที่มีแผนทำศัลยกรรมเนี่ยด้านงบน้อยนะคะ ขอแนะนำเป็นหยุนหนานไป๋เหยากล่องแดงตัวนี้เลยค่ะ 1 แผงนะคะจะมีทั้งหมด 16 เม็ดนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีแดงตรงกลางอีก 1 เม็ดค่ะ ควรทานก่อนทำอย่างน้อย 5 วันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทานไม่ทันก่อนผ่าเนี่ยสามารถทานหลังผ่าได้นะคะหยุนหนานไป๋เหยากล่องแดงเนี่ยจะช่วยทำให้การทำศัลยกรรมสวยไวยิ่งขึ้น ใครที่มีแผนทำศัลยกรรมเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ